พี่คะ ขอวิธีการตรวจสลิงผ้าก่อนใช้งานหน่อยค่ะ
ก่อนใช้สลิงผ้าทุกครั้งนะคะ ตรวจสอบก่อนใช้งานนะคะ เพื่อให้มั่นใจว่าสลิงผ้าเส้นนั้น สามารถที่จะรับน้ำหนักได้วิธีตรวจสอบ 5 ขั้นตอนง่าย ๆ ขั้นตอนที่1นะคะ ตรวจสอบป้ายก่อนค่ะ ว่าป้ายนั้นนะคะเขาบอกค่าการรับน้ำหนักนะคะ ว่าเขายังอยู่ไหมจะได้รู้ว่ารับน้ำหนักกี่ตันยาวกี่เมตร และตรวจสอบข้อที่2นะคะ เส้นด้ายที่เย็บนะคะ มีการหลุดลุ่ยไหมนะคะ เส้นด้ายต้องไม่มีการหลุดลุ่ยข้อที่3นะคะ ต้องไม่มีรอยขาดหรือรอยบาดใดๆทั้งสิ้นเลยนะคะ และข้อที่4นะคะ ไม่มีรอยไหม้รอยไหม้ที่เป็นดำๆไม่ว่าจะเกิดจากสารเคมีหรือความร้อนก็แล้วแต่ห้ามมีโดยเด็ดขาด และข้อสุดท้ายข้อที่5นะคะ เอามือลูบที่ตัวเส้นดูนะคะ ว่ามีเศษโลหะเศษหินไปฝังอยู่ในนี้ไหมเพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่กล่าวมาทั้งหมดนะคะ ถ้าเขาไปทำลายเส้นใยนะคะ จะทำให้เส้นใยเนี่ยเกิดการฉีกการขาด แล้วเวลายกนะคะ จะทำให้การรับน้ำหนักเปลี่ยนแปลงไป แล้วก็พร้อมที่จะขาดอยู่ตลอดเวลาเช็คก่อนใช้เพื่อความชัวร์นะคะ อย่าลืมไปบอกลูกค้านะคะ